สวัสดีครับ วันนี้นะครับเป็นวันที่เหรียญสิบ บาท สองพันห้าร้อยหกสิบ นะเริ่มมีการใช้งานแล้วนะครับในท้องตลาด เพราะเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ นะที่เพิ่งเข้าเข้าตลาดตอนนี้เนี่ยครับ ก็จะเป็นเหรียญที่ใหม่เอี่ยมเลยนะครับนะสามารถที่จะเก็บโดยไม่ต้องไปแลกนะครับถ้าท่านเจอท่านก็เก็บเลยจะได้ไม่ต้องไปแลกที่ธนาคารแห่งประเทศไทย เพราะว่าไม่ได้เฉพาะมีเฉพาะคนไทยนะครับ ที่ต้องการได้เพราะว่าเป็นเหรียญ สิบ บาทสองสีที่เป็นรุ่นสุดท้ายนะครับ นะ เหรียญหนึ่งบาทก็ออกมาแล้วนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบ นะเหรียญสิบถ้าท่านเจอเจอตอนนี้เนื่องจากยังไม่กระทบกระแทกยังใหม่อยู่ท่านเก็บเลยครับ นะเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะอาจจะเก็บหลายเหรียญหน่อยก็ดีนะสะสมเอาไว้ก็มีมูลค่าแล้วก็อาจจะไว้นะแจกเพื่อนๆหรือใครก็ตามแต่นะหรือแจกลูกหลานในอนาคตเพราะหลายๆท่านก็เก็บไว้นะครับไม่เก็บไม่ไม่มีทางมีของใหม่นะครับเพราะถ้าเราใช้ผ่านไปนานๆแล้วมันก็ ชำรุดนะทรุดโทรมตามกาลเวลาเราจะไม่ได้เหรียญใหม่เพราะฉะนั้น นะถ้าเราอยากจะเก็บนะในขณะนี้ซึ่งเพิ่งออกมาใหม่ๆก็ นะยังอยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่า ยู เอ็น ซี สวยงามนะครับสวยงามเพราะอยากจะให้พวกเรานะเข้าใจเก็บรักษา นะครับนะเหรียญเหล่านี้นะเหรียญสิบ บาทนะครับ เพราะฉะนั้นนะในขณะที่เพิ่งออกมาสู่ท้องตลาดนะยังไม่มีปัญหานะเรื่องรอยกระทบกระแทกขูดขีดต่างๆนะเพราะฉะนั้นนะก็ นะให้ท่านที่ได้รับเหรียญ นะปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งใหม่เอี่ยมใหม่กิ๊กเลยนะครับเพิ่งจะเริ่มเข้าตลาดท่านก็เก็บเอาไว้นะครับโดยไม่ต้องไปแลกนะฮะ นะอาจจะสักร้อยเหรียญสองร้อยเหรียญก็ตามใจท่านไว้แจกนะหรือไว้ทำ เหรียญที่ระลึกในอนาคตเพราะว่าจะเป็นเหรียญรุ่นสุดท้ายในรัชกาลที่เก้า นะ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้าคาดว่าอีกไม่เกินกว่าหกเดือนเหรียญเหล่านี้ นะก็จะไม่มีอีกแล้วเพราะว่าเราก็จะเปลี่ยนรัชกาลใหม่แน่นอนแล้วนะครับนี้ครั้งนี้นะครับ ไม่มีแล้วครับ สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้วนะเหรียญรัชกาลที่เก้าก็ จะนะเริ่มหายจากท้องตลาดเพราะถูกเก็บสะสมแล้วก็เก็บคืนไปเข้ากระทรวง นะการคลังนะครับ นะถ้าหากว่าเป็นเหรียญใหม่ที่ยังไม่ได้แลกออกมาเขาก็ไม่ให้แลกแล้วนะครับนะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อีกหน่อย สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็จะไม่มีเพราะว่าจะถูกเก็บไปแล้วก็อาจจะไปนำออกมาอีกทีก็คือมาประมูลในงานต่างๆแล้วก็เอาเงินเข้าไป ไว้ในกระทรวงการคลังก็คืออาจจะปูนประมูลราคาที่สูงขึ้นอย่างเช่นธนบัตรนะครับรุ่นต่างๆที่เป็นของเก่าก็ถูกเอานำมาประมูลเพื่อเอานำเงินเหล่านั้นไปเข้าคลังของแผ่นดินนะครับเพราะว่ามีหลายคนอยากได้นะ แบงค์เก่าๆนะฮะที่ไม่ได้ใช้งานด้วยนะครับเป็น ยังไม่ผ่านการใช้งานเพราะมีการประมูลนะครับระยะที่ผ่านมาประมาณสักเดือนหนึ่งก็มีแบงค์เหล่านี้ออกมานะครับแล้วก็เมื่อวันที่สิบสามถึงสิบหกนะมีงานที่เมืองทองนะก็มีแบงค์เก่าๆออกมาประมูลนะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ